โพนหาดฟาร์มสวนท้ายรถครับหลังจาก สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดี เอฟ ซี สมาชิกช่องโพนหาดฟาร์มครับหลังจากเฮากลับมาจากสวนโพนหาดอยู่ ยโสธรครับบ้านเกิดเมืองนอนเฮาเฮาก็กลับมาเข้าสู่ สวนหลังรถครับ ภาพพี่น้องเห็นอยู่นี่คือ หัวเสือ น้ำหมักสังเคราะห์แสงครับเดี๋ยวขยาย แบ่งปันพี่น้อง ทางลาซาด้าครับถ้าสนใจก็เข้าไปเบิ่งได้ครับขวดสิบเอ็ดบาทครับพี่น้องครับ อันนี้ก็ได้หัวเสือ กับสิบกว่าขวดครับแต่เฮาบ่ยังบ่ได้ขายหัวเชื้อครับเฮาขายเป็น น้ำหมักสังเคราะห์แสง แต่ตัวนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หัวเชื้อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เฮาก็ตัวนั้นก็ประมาณ ห้าสิบ ถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับก็สามารถขยายเชื้อได้ครับ เดี๋ยวถ้ามีหัวเชื้อหลายเฮาอาจสิลง แบ่งปันพี่น้องครับผม น้องครับวันนี้เฮาบ่ได้มาเว้าเรื่องหัวเชื้อสังเคราะห์แสงครับ เฮามาเว้าเรื่อง ยกตู้ปลามาจากห้องครับเนื่องจากห้องเฮามันคับแคบครับ ก็เลยย้ายมาที่สวนหลังรถครับแล้วก็ เลี้ยงปลาหางนกยูง แต่วันนี้เฮาเคลียร์บ่อเคลียร์ตู้ เพื่อจะลงปลา ครับปลาครับ นี่ครับพี่น้องครับหลังจากเฮาเอาต้นไม้กลับสวนเฮากะ โล่งโจ้งว่างเปล่าครับพี่น้องครับสวนหลังรถเฮากะ เหลือต้นกล้วยต้นเดียวครับยังบ่ได้กินเครือ ชุดที่สองเลยครับเนื่องจาก โดนพวก ฝนตกหนัก ทำให้รากมันขึ้นเชื้อราครับแล้วก็น้ำยาแอร์ลงมาใส่แหน่ อาจจะมีผล เฮ็ดให้ต้นไม้เฮาบ่งามครับ ข้างๆนี่ก็เป็นกระเบื้องพี่น้องครับ กระเบื้องแผ่นละห้าบาทที่เว้าให้ฟังครับนี่ก็ขนมา ขนมาสำรองไว้ เพื่อได้ใช้งาน เวลากลับบ้านก็ค่อยๆขนไปรอบละสี่สิบห้าสิบแผ่นครับอันนี้ก็ มาเก็บไว้อีกหนึ่งร้อยแผ่นครับพี่น้องครับก็ถือว่า มีมาต่อเนื่องครับกระเบื้องเฮา น้องครับ แวะไปเส้นประชาอุทิศพระประแดงครับแวะ ร้านประจำครับที่เขาเคยไปซื้อปลาหางนกยูงมา เดี๋ยว บ่ฮู้ว่า เอาน้องมาทดสอบหรือเอามาหยังครับสิน้องสิรอดบ่ ก็ โหสิล่วงหน้าเลยครับเด้อเผื่อบ่รอด ถ้าบ่รอดก็เซาเลี้ยงครับนี่ครับพี่น้องครับ ปลาคราฟปลาคราฟสามตัวเอามาลองแค่สามตัวครับตัวละยี่สิบบาท เพราะว่าเฮาบ่มีออกซิเจนมีแต่ออกซิเจนระบบ โซลาร์เซลล์ครับนี่ครับ ระบบแผ่นโซลาร์เซลล์เฮา กลางวันมี ออกซิเจนให้ครับ กลางคืนก็ตามสภาพครับพี่น้องครับนี่ครับ สังเกตเบื้องน้ำครับเนี่ยเป็นฟองขึ้นมาคือ ระบบโซลาร์เซลล์ ออกซิเจน ไปพี่น้องไป เตรียม ปล่อยปลาลงครับให้มันปรับสภาพน้ำครับปล่อยไปเลยครับนี่ถุงนี่ครับ การปล่อยปลาสีบ่อใดก็สร้างครับเฮาต้อง ให้ปลามันปรับสภาพกับน้ำปัจจุบันที่เฮาสิปล่อยครับ มันจะได้ บ่ตกใจช็อก อันนี้กะกังวลนิดนึงครับว่ามันเป็น ตู้ปลาที่เขาเอาถิ่มครับก็เลยเสียดายเก็บมา ขนาดกะประมาณสองฟุต สองฟุตคูณฟุตครับ ก็หวังว่าน้องสิ เจริญเติบโตครับเนาะเดี๋ยวปล่อยไว้สัก สิบห้านาทีครับเราจะมาปล่อย น้องลงในบ่อ ในตู้ปลานี่ครับอนาคตเราอาจสิ เอาบ่อซีเมนต์สามบ่อที่เราเห็นข้างหน้าครับนี่อันนี้ผมเลี้ยงไส้เดือนครับ อีกสองบ่อก็เลี้ยง หอยเชอรี่สีทองกับ ปลาหางนกยูงครับพี่น้องครับ บ่มีดับแนวครับเพิ่นหอยเชอรี่เฮาครับ คันแนมลอดช่องไปเต็มครับพี่น้องครับ กับปลาหางนกยูงเฮาหลาย เดี๋ยวเอาน้ำมักขวดจะลงอ่อนนี่คือเป็น ตัวมักไว้ให้ลูกค้าครับเออ นี่ครับเวลาว่างจาก ทำงานมาเฮาก็แวะเสาร์อาทิตย์เฮาก็พักผ่อนครับมาดูปลา มาดูหอยเฮาที่เฮาเลี้ยงไว้ครับเพื่อจะไปขยายเวลาเฮากลับไปอยู่สวนครับ เชอรี่สีทองนี่ครับบ่สามารถมองข้ามได้ครับเพราะว่ามันขยายพันธุ์ได้เร็วแห้งครับพี่น้องครับ สามารถเอาไปต่อยอดเป็นหอยหอยเนื้อ ต้มจิ้ม แพ็คเป็นแพ็คขายครับทุกมื้อเขามีเป็นแพ็คแล้วครับแพ็คละร้อยแพ็คละ โลละเจ็ดสิบแปดสิบบาทครับ โอเคพี่น้องครับเดี๋ยวรอให้ปลามันปรับสภาพน้ำก่อนเราจึงไปปล่อยลง ใส่ตัวปลาครับพี่น้องครับนี่ครับ ติดตามครับผม ครับเฮาแกะถุงน้องๆก็ออกไปจากถุงเรียบร้อยครับพี่น้องครับ โอเค ให้เราปรับสภาพครับ ถุงพลาสติกออกครับพี่น้องครับ เรียบร้อย เบิ่ง อาการเราจักหน่อยครับ แข็งแรงแข็งแรงเด้อ เขาแนะนำว่าให้ตัวนี้เขาเรียกว่า เกล็ด สีทองเกล็ดเอ่อ เกล็ดหิมะครับเกล็ดเพชรครับเขาเรียกว่าเกล็ดเพชร เงินเกล็ดเพชรแล้วก็สีทองเกล็ดเพชรนะครับ ก็เลยน่าสนใจครับอีกตัวหนึ่งก็ ชอบ ผมมีความรู้เรื่องปลาคาร์ฟครับแต่ว่าชอบปลาที่มีลายนำแล้วก็ ชอบตรงหัวมันมีจุดครับนี่มันก็เลยอีกตัวหนึ่งก็เลย จัดการนะครับสามตัว ไปปล่อยให้น้องปรับตัวนิดนึงครับเขาค่อยให้อาหารครับอันนี้เขาก็เป็นอาหารปลาดุกครับ ส่วนนี้ก็เป็นพวกปลาหางนกยูงที่ยังคงหลงเหลืออยู่ในตู้ครับ เกิดเป็นหมู่กันครับผม โอเคพี่น้องครับ เดี๋ยวให้อาหาร สักสี่ห้าเม็ดครับพี่น้อง พี่น้องครับเฮี้ยงกันลองซอง เป็นตลอดวันนอกครับ โอเคพี่น้องครับ มื้ออื่นเฮามาลุ้นกันครับวันนี้เฮากลับบ้าน หาแนวกินแลงกันครับพรุ่งนี้มาลุ้นนะเด็กๆนะ แข็งแรงแข็งแรงบ๊ายบาย อรุณสวัสดิ์ครับผมอรุณสวัสดิ์ครับพี่น้องครับ ร้ายมาลุ้นกันครับว่าปลาเฮาสามตัว ปลาคาบปลาคาบน้อยเป็นยังไงโอ้ยจักรยาน หกแห้งครับพี่น้องครับเคลียร์ของกลับบ้าน บ่ได้มา เคลียร์พื้นที่ให้ ลานจอดรถ จักรยานซื้อ สองพัน บาทครับได้เก็บไว้ใส่อยู่สวนเฮา จักรยานพับได้ สวยๆครับ พี่น้องมาลุ้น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 อุ้ยหกแห้ง ผู้ด่างผู้ด่างผู้ด่างเฮากะ เอาไว้หอยสวนหกอยู่ เป็นยังไงเอ้ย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 เห็นแล้วครับเห็นแล้วครับยังรอดครับพี่น้องครับ ห้องหลอดตะข่ายไว้ครับพี่น้องครับ เออยังรอดอยู่ นึกว่าสิมองเท่งแล้ว นึกว่าสิมองเท่งแล้วอึ๊บ ขอดูหน่อยขอดูหน่อยลูกโอ้พี่น้องครับ เอ็นเอ็น ปลาผมยังหายใจอยู่ เออยังเลี้ยงได้ครับยานมันบ่มีออกซิเจนนะครับเพิ่นนี่ว่า กลางคืนเฮาโซลาร์เซลล์บ่ทำงานมันก็สิบ่มีออกซิเจนแต่กลางเว้นมันก็สิ มีแสงมันก็พอใช้ได้อยู่ครับ นี่ครับผม นี่ก็ว่า เอาตู้ปลาถิ่มไปครับเอามาใส่ประโยชน์ พอมีโอกาสเข้าไปเฮ็ดบ่ออยู่สวนเฮา ค่อยเอาเธอกลับบ้าน ไปเลี้ยงครับเผื่อออกแม่แพร่ลูกฟุกๆ แต่เจ้าของร้านบอกว่ามันไม่ขยายพันธุ์ง่ายๆไม่เหมือนพวกปลาหางนกยูงผมเนี่ยเต็มไปหมด ตัวเล็กๆนี่ โอเค โอเคครับพี่น้องครับให้อาหารน้องครับผม เดี๋ยวสายๆมาเขาจะมา พาพี่น้องเฮ็ดภารกิจวันนี้วันอาทิตย์ครับ
น้องครับเฮา พาไปน้องมาเบิ่งบ่อไส้เดือนครับ หลังจากเฮาบ่ได้ดูแลบ่อไส้เดือนครับมีแต่พรมน้ำไปครับนี่ น้องเบิ่ง ขวยไส้เดือนหรือว่าปุ๋ยไส้เดือนครับ ได้เวลาพ่อสิร่อนแล้วครับผม เดี๋ยวเฮามาเอาไส้เดือนขึ้นดูนะครับ ครับเริ่มแห้งแล้วครับนี่ ไปพี่น้องไป จัดการครับ น้องครับหลังจากเฮาร่อน มูลไส้เดือนแล้วเฮาจะเห็นความร่วนซุยของดินครับพี่น้องครับ มีความนุ่มครับเย็นมือแห้งแล้วก็ ดินมีสีที่ออกดำครับ เพราะว่ามันผ่านการขับถ่าย ผ่านท้องของไส้เดือนมาแล้วครับ นี่เฮาก็ได้ดินแบบว่า มีธาตุอาหารที่ครับ ต่อไปเฮาสิมาทดสอบในการ เพาะเมล็ดพันธุ์ต่างๆลองเบิ่ง เพราะผมเบื้องต้นผมเอาเพาะพวกเมล็ด อะโวคาโดหรือว่า เมล็ดพวกสละ ที่เอาไปปลูกอยู่สวนเฮาอ่ะก็เพาะจากดินไส้เดือนนี่แหละครับ หลังเหลือจากที่เฮาไว้แพ็คขายใน Lazada เฮาก็ สิมาลองเพาะ อีกกิจกรรมหนึ่งครับลองเพาะในกระถาง เอาพืชพันธุ์ผักต่างๆแล้วก็พริกสวยๆครับพริกแปลกๆมาลองเบิ่ง อาจจะเป็นแนวทางให้เฮาได้ต่อยอดครับอันนี้ยังบ่ร่อนครับพี่น้องครับจะมีลูกไส้เดือนอยู่บ้าง เดี๋ยวเฮาสิมาร่อน แล้วคัดแยกลูกออกครับ นี่ ครับ ตัวนี้เป็นไส้เดือนลูกไส้เดือน เอ เอฟ ครับ เนี่ยตัวเล็กๆนี่ ครับ หล่อนที่ละครึ่งกระบะก็พอ ครับ การร่อนครับผม นี่เราได้ มะเขือเทศ กินผลสดนะครับ เก็บมาได้สามเม็ด พี่สาวให้มา จะลองมาแกะดูว่ามันจะมีเมล็ด ลองไปเพาะกับปุ๋ยดินไส้เดือนเราไหม มาดูกันสิครับ นี่ก็คือเม็ด มะเขือเทศ กินผลสด โอ้ในเม็ดไหลครับพี่น้องครับเดี๋ยวลองไปเพาะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวไปเพาะเสร็จแล้วมาติดตามว่ามันจะงอกให้เราไหม ไปครับเตรียมกระถางครับ ครับเพื่อนครับนี่ก็คือ ดินไส้เดือนเราหรือว่าปุ๋ยไส้เดือนนะครับ เราจะไม่ผสมกับดิน เพราะอันนี้มันมีทั้ง ตัว ขี้วัว ขี้วัวแล้วก็เศษต้นกล้วย ที่ผมสับๆใส่นะครับคิดว่ามันน่าจะไม่เค็มมาก เดี๋ยวลองตักใส่กระถางเราไม่มีที่เพาะกระบะเพาะ เฮากะสิเอาใส่นี่เลยครับพี่น้องครับ กะว่ามันงอกขึ้นมาใส่สักสามสี่เม็ด งอกขึ้นมากระปลูกนี่เลยครับบ่ต้องไปครับบ่ต้องไปย้ายดุดู ย้ายดูมันอาจจะหากมันฉ่ำได้ครับพี่น้องครับ มาพี่น้องมาเนี่ยเพื่อนละ เพื่อนครับรู้สึกว่าตูดกระถางมันจะกว้างไปหน่อย เราต้องหาอะไรมารองตูดกระถางหน่อยและเราก็เจอ แน่นๆครับพี่น้องครับ กระดาษลังครับพี่น้องแล้วครับ หาอุปกรณ์ใกล้มือครับนี่ครับ กระดาษลังของอ้ายเรา ลองก้น กระถางไปเลยง่ายๆครับโอเค มาครับมา เตรียมกระถางครับ เป็นครับแล้วเราก็ ทำกระถางและเม็ด มะเขือเทศพร้อมปลูกพร้อมเพาะชำเดี๋ยวเราสิใส่กระถางละ ห้าถึงหก เมล็ดครับ กันเหนียว ครับเดี๋ยวใส่แล้วค่อยมารดน้ำ ไปครับ ครับนั่นครับ ไม้ไผ่ใกล้มือนี่ครับไปเลย ตรงปลายหนึ่งเมล็ด ครับเพื่อนๆครับต่อไปก็ รดน้ำครับเพราะเขาลงเมล็ดพันธุ์มะเขือเทศเรียบร้อยแล้ว นะครับ รดน้ำด้วย บัวอเนกประสงค์เขาครับนี่ ครับผม ทนทานใช้มาสองปีแล้วครับ บ่มีพังครับบัวเขา ครับบัวรดน้ำ อเนกประสงค์ ว่า จะงอกให้เราไหม ครับเพื่อนครับ การเพาะเมล็ด พริก สวยงามกับ มะเขือเทศกินผลสดลูกเล็กนะครับก็เรียบร้อย มาลุ้นกันว่ามันจะ งอกให้เราหรือเปล่า ใช้เวลากี่วันครับมันนี่ก็เป็น รีไซเคิลขวดน้ำครับ เพื่อสามารถเฮ็ดได้ครับไว้ปลูกผักปลูกหยังครับครับ เจาะรูแล้วก็ ผูกเชือกโยงครับ ไปเพื่อนไปก็ติดตามครับเดี๋ยวจะมาอัปเดตเพื่อนๆดูว่ากี่วัน เมล็ดพริกกับมะเขือเราจะงอกครับ ติดตามเลย